สวัสดีครับผม สวัสดีเป็นหมอแคนแฟนหมอลำครับ โอ้ มื้อนี้มากินข้าวนำพี่น้องเนาะ อยากกินข้าวนำเพิ่นตั๊ว แซ่บๆ เพิ่นขายเด้อนี่ น้ำตกหมูเนาะ มึงเนี่ย ร้านเก่าหมอลำไก่น้อยน่ะ แต่มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวเลย ลองกินข้าวเหนียวเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นหยังแม่ค้านี่ หม่ำอิหยังนี่วะ หม่ำแท้หม่ำเทียมนี่ หม่ำแท้อยู่ยโสเนาะ หม่ำแท้อยู่ยโส โอ้ แม่ค้าเพิ่นหยังวะ เนาะ หม่ำแท้อยู่ยโส มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวครับ โอ้ ร้านนี้มันอลังการ พี่น้องหิวข้าวครับ
อยู่คนเดียวนะจ๊ะ
สบายสบายเฮา เราจะเบิ่งกันรอบ กินข้าวนะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำหมอลำไก่น้อยครับ อร่อยทุกอย่าง ยกเว้นแม่ค้า ตอนเรามาขายแล้ว ไม้ทางไหนนี่แม่ค้าเลย ขายไหนนี่ไม้นี่ หมู่นี่
ไม้ละ 10 บาทจ้า
ไม้ละ 10 บาทเนาะ ทุกอย่าง 10 บาท ซื้อ 10 ไม้แถมไม้หนึ่ง บ่
จ้า
10 ไม้แถมหนึ่งไม้ มันมาไหนลูกชิ้นกับไอ้อิหยังลาล่า มันต่างกันหม่องใด
มาล่ามันก็ทางอิหยังล่ะ เขามาขาย เขามาขายตามเขา
บ่ เขาเอิ้นหยัง หมาล่าบ่ อ๋อ
มาล่าของเผ็ดๆ
บ่
เจ้าก็เว้าม่วนๆ เจ้าก็เว้าตลกนำแน่ติ
จริงจัง จริงจัง
บ่เป็นหยังครับ ผมมักแบบเรียลไทม์นี่แหละครับ บ่ต้องซีเรียสหรอกครับ อันนี้หยังครับนี่
เกี๊ยวทอดจ้า เกี๊ยวไข่นกกระทา
โอ้ มีสองอย่างบ่
จ้า
ขายไหน
ไม้ละ 10 บาท
โอ้ ไม้ละ 10 บาทเนาะ ไม้ละ 10 บาทนะครับ บ่เคยเฮ็ด บ่เคยรีวิวร้านนี้ให้เลย ครั้งแรกครับพี่น้อง โอ้ ขายบ่แพงเลยพี่น้องเนาะ 10 บาทเนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง สะอาดสะอาดครับเนาะ ยอดช่วงนี้เป็นได เฮ็ดถนนหนทางคือจั่งแม่ค้าบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้อ
ตกควบห้ามจ้า
บ่
จ้า
มีอุปสรรคกับถนนบ่
แม่น ตัวปัญหา
อ๋อ นี่คือตัวปัญหาเลย โอ้ เนาะ แย่เลย
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ปวดหัวมัวเก่าเลย
จ้า แม่นแท้ แม่นแท้
แม่ค้าอยู่บ้านไหนนี่
อยู่หนองคายจ้า
ป้า สุดเขตประเทศไทยมันตัวนี้ หนองคายเลยบ่ตัวนี้
หนองคายจ้า
ป้า ติดกับลาวเลยเนาะ
แม่น
เอา ฝากไว้พี่น้อง เบิ่งหมอลำไก่น้อยกินข้าวครับ
ค่ะ
แล้วบัดนี้มาเบิ่งไก่น้อยกินข้าวเด้อพี่น้อง ลาบสุกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอา นี่ครับ เอาลาบหยังคือมีไส้ เจ้าเอาหมูหรือไก่
เนี่ยเจ้าค่ะ
เนื้อคือมีไส้
เอาใส่หมูเนี่ย
บ่ใส่กันได้พร้อมบ่
เอาเครื่องต้มหรือเอา
บ่ ใส่กันได้พร้อมบ่
ใส่ได้
งานเข้าแล้ว
ก็มักว่า
โอ้
ให้ใส่น้ำ
มาเลยพี่น้องกินข้าวมาน้ำกันหน่อยครับ
ก็มักใส่ ไม่ลากใส่ไปกิน
มา
หิวแห้งแล้ว ใส่สูตรยา
ไปงานเที่ยงก็ใส่ใส่อยู่
บ่ ใบบักตูมมาเล่ป่ะเนี่ย ใบบักตูมมาเล่ครับ มา โอ้ แซ่บพี่น้อง
แม่นหาห้องได้ ยารับ
กินผู้เดียวมื้อนี้ นาวินบ่มา มาเด้อครับ กินข้าวมาหน่อยๆครับ แซ่บๆ เอาร้านก๋วยเตี๋ยวมาหันเช้าขายได้บ่ อยู่ข้างเซเว่นนั่น
มาจ้า มาตอนค่ำ มันบ่ทันได้ค่ำ เขาเลยบ่ทันได้มา
เอายอดสิบ่ตกคือกันบ่
เขามีของขายหลายหม่องเด้อจ้า
เป็นแฟรนไชส์บ่
เขามีไปขายสองหม่อง เขาบ่ได้ขายหม่องเดียว มาหม่องนี้บางทีก็หมดแล้ว เขาเจ้าก็กลับบ้านเลย
เอา กินข้าวครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขายแบบใด ขายสองหม่อง
สองที่ สถานที่ สถานที่ขายสองที่ เก็บจากตรงนู้นแล้วมาขายตรงนี้
อ๋อ ขายพุ่นก่อนนั่นทีบ่
แม่น